อาจารย์จะนับถือทุกศาสนาอาจารย์จะนับถือเรื่องของพลังงานต่างๆนางฟงนางฟ้านักบุญเนี่ยเชื่อหมด แล้วอาจารย์ก็เชื่อเรื่องขององค์เทพเทวาเทพพรหมเทวดาก็เชื่อนะ อาจารย์เชื่อเรื่องพลังงานเป็นหลักอาจารย์ไม่ได้เจาะจงว่าต้องเป็น ศาสนาไหนหรือความเชื่อภาคอีสานภาคใต้อะไรอย่างนี้หรอกอาจารย์จะเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานเพราะเราเรียนเรื่อง วิทยาศาสตร์ทางจิต เราเชื่อว่าในทุกสรรพสิ่งมันมีพลังงานมันมีสสารและพลังงาน เพราะฉะนั้นในความเชื่อ ต่างๆเนี่ยมันถูกส่งไปรวมกันเป็นพลังงานได้ เพราะฉะนั้นเวลาเรานับถืออะไรเหมือนกัน ความเชื่อเราความศรัทธาเราที่เราส่งจิตไปเนี่ยก็จะไปสะสมอยู่ใน ตรงนั้น มันก็คือพลังงานเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์เป็นคนที่สมัยนี้เขาเรียกสายมูเนาะเป็นคนที่ทำพิธีเยอะเพราะเราทำธุรกิจถูกไหม ก่อนหน้าที่จะมาเรียนจิตใต้สำนึกเนี่ยอาจารย์ก็เป็นคนที่แบบว่าพิธีกรรมเยอะ นั่งสมาธิหลายอย่าง นะแล้วก็แบบฝึก เรื่องของพลังจิตแนวแบบสไตล์แบบองค์เทพองค์อะไรอย่างเงี้ยนะเยอะพิธีกรรมบวงสรวงเพียบ นะแต่เวลา วันที่เราได้รหัสจิตวิญญาณมาของเราที่อาจารย์เล่าให้ฟัง อาจารย์ก็ใช้วิธีการ สวดมนต์สวดคาถาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอาจารย์ก็เลยลองเอาไอ้รหัสจิตวิญญาณของอาจารย์เนี่ยไปใส่ ในไอ้ บทสวดมนต์หรือคาถาหรือคำอธิษฐาน ว่าจะเป็นยังไง ผลปรากฏว่า เรารู้สึกด้วยตัวเอง ว่า เข้าถึงแหล่งพลังงานได้นั้นได้โดยแบบไวมากๆซึ่งต่างกับตอนที่เราทำพิธีกรรมหรือบวงสรวงหรือทำอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะผลไม้อะไรเงี้ย มันเป็นรู้สึกว่ามันก็คนละพลังงานเนาะอันนั้นเหมือนแบบว่าโอ้โหแบบท่านต้องได้รับแน่เลยอะไรเงี้ยโอ้โหมันจัดใหญ่จัดทรงพลังมากเลย ดีมากเลยแบบท่านต้องได้รับข้อใบสีหลักใบสีตอใบสีปากชามน้ำดงน้ำแดงมะพร้าวกล้วยเป็นเครืออ้อยเป็น กออะไรเงี้ยนะเราก็คิดในแนวของ ทางพิธีกรรม ถามว่าได้ไหม ทำพิธีกรรม ได้ผสมไม่ได้ก็ปนไปปนมา แต่เรามีความเชื่อว่ามันได้ ถ้าถามแล้วมันก็ได้เพราะว่าเราใส่ความเชื่อลงไป แต่แน่นอนเราจะมีค่าใช้จ่ายสูงมากพิธีกรรมหรือบวงสรวงแต่ละครั้งไม่ใช่หลักร้อยถ้าเราทำเองถูกไหมครับหรือเราไปทำอะไรก็ตามที่อลังการงานสร้าง เป็นเราก็รู้กันอยู่ ไหนจะมีนางลงนำลำไหนจะมีพราหมณ์เพลิงมาโอ้โหแบบ เราก็รู้อะ ใช่ไหมเราต้องใช้งบประมาณเยอะมากเราต้องใช้ แรงงานด้วยและเวลาด้วยในการเตรียมถูกไหมครับ แต่เป็นสิ่งที่สวยงามอาจารย์ก็ชอบเพราะดูแล้วแบบมีความสุขมันเป็นกายภาพได้เห็นภาพตรงเนี้ยแล้วก็คิดว่าต้องถึง องค์เทพเทวาแน่นอน นะและจิตเราเชื่อเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็ได้ผล ส่วนอาจารย์ใช้ว่าส่วนใหญ่ได้ผล มีบางครั้งที่เราก็ทำแล้วหลงลืมไปแล้วก็ไม่ได้ผลก็เยอะนะ ด้วยเหตุผลเพราะอะไรคุณทราบไหมด้วยเหตุผลเพราะว่า ตอนหลังเรามารู้ว่าอ๋อเราอะเวลาอธิษฐานไปอะเราไม่นิ่ง ต่อให้เราทำพิธีใหญ่โตขนาดไหนก็ตามแต่เราอธิษฐานเนี่ยเราอารมณ์เสียเรากำลังหงุดหงิดเรื่องไม่ได้อย่างใจหรือเราเร่งรีบกดดันหรือเรามีสภาวะที่ไม่นิ่งไม่เบาสบายมันก็ทำให้การอธิษฐาน ในพิธีกรรมนั้นน่ะ ไม่ได้ส่งผลเท่าไหร่หรือแทบไม่ส่งผลเลยก็ได้นะครับ มันจะทำให้การอธิษฐานหรือพิธีกรรมนั้นน่ะ ไม่ได้ผล ซึ่งอาจารย์ก็เป็นเยอะมาก แต่พอเรามาใช้บาร์โค้ดจิตใต้สำนึก ใช้รหัสจิตวิญญาณครับ ในการอธิษฐานนะ กลายเป็นว่าอาจารย์เลิกละลดพิธีกรรมไปหมดเลย จากเคยที่ต้องขึ้นผลไม้5อย่างทุกวันนู้นวันนี้วันนั้น จากวันที่ต้องสวดนู่นสวดนี่สวดนั้นเยอะๆจากวันที่ต้องไปร่วมพิธีกรรมบวงสรวงที่นู่นที่นี่ที่นั่น อาจารย์ละเลิกลดหมดเลยนะ แต่กลับกลายเป็นว่าเรานั่งสวดมนต์นั่งสมาธิอยู่ที่บ้าน แล้วก็ ใช้การสั่งจิตผสมกับการอธิษฐานจิต ใช้รหัสจิตวิญญาณลงไป ได้ผลง่ายมาก ได้ผลเร็วด้วย และเรารู้สึกว่าเราได้เข้าถึงแหล่งพลังงานนั้นไวมาก เหมือนกับ เราได้เป็น VIP ยังไงก็ไม่รู้อะไม่รู้จะใช้คำว่ายังไงอะคุณ เราเหมือนกับเราว่า เราต้องการเข้าพบอะแล้วก็ได้พบเลยอะ ไม่เหมือนกับว่าต้องไปทำอะไรรอไปหน้าประตูหรือหน้าพื้นที่กว่าจะได้เข้าถึงเนี่ย มันกลายเป็นว่าเราใช้รหัสจิตวิญญาณแล้วอธิษฐานดีๆอะนะแต่อาจจะสั่งจิตตนเองด้วยนะมันสั่งเข้าไปด้วยให้จิตใต้สำนึกขึ้นมาทำงานนะ เพราะว่าเวลาเราอธิษฐานเราต้องใช้พลังจิตเรานะเราใช้ จิตสำนึกไม่ได้ผลหรอกจิตสำนึกมันแค่สติบนโลกใบนี้กับสมอง เวลาเราอธิษฐานเนี่ยเราต้องใช้พลังของจิตใต้สำนึกเรา เข้าไปเชื่อมต่อกับแหล่งพลังงานศักดิ์สิทธิ์ และเวลามีรหัสบาร์โค้ดจิตใต้สำนึกหรือรหัสวิญญาณเนี่ย มันเข้าถึงเลยคุณ มันข้ามขั้นตอนพิธีกรรมข้ามขั้นตอนธูปกำยงกำยานบูชาไฟข้ามขั้นตอนพวงมาลัยดอกดาวเรืองข้ามขั้นตอนใบทรงใบสีหมด ข้ามขั้นตอน น้ำดอกน้ำแดงหมด <laughs> ข้ามไปเลย แล้วก็ง่าย แล้วเข้าถึงและสัมผัสและรู้สึกง่ายมากเลยและปิติสุขเกิดไวมากเกิดณเวลาที่เรา ตั้งจิตเลยนะ ซึ่งอาจารย์ใช้มาเนี่ยเป็น10 ปีแล้วอาจารย์ก็ อยู่กับบาร์โค้ดจิตใต้สำนึกตัวเองกับการสั่งจิตตนเองเนี่ยครับแล้วก็สวดมนต์ปกตินั่งสมาธิตามจริตของเรา นะ แล้วก็นั่งสมาธิตามจริตวันนี้อาจารย์ก็สวดมนต์นั่งสมาธิ10-15 นาทีเอง นะทั้งสั่งครอบตัวเองทั้งสั่ง ส่ง คำอธิษฐานไป อะไรอย่างเงี้ยก็ทำแค่แป๊บเดียว เบ็ดเสร็จสวดมนต์กับสมาธิประมาณครึ่งชั่วโมงเอง เห็นไหม ข้างในจิตสำนึกเขาจะบอกเองให้ทำอะไร และก็นั่งสมาธิแป๊บเดียว แล้วก็มีความสุขและสัมผัสถึงการเข้าถึง คุณว่าดีไหม แต่อาจารย์ก็ยังบอกว่าพิธีกรรมบวงสรวงสวยงามดีนะเป็นสิ่งที่สวยงามเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ได้เข้าถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เช่นเดียวกัน